ครับ วันนี้ จะมา พารู้จักใบหม่อน ใบหม่อนบ้านเฮานี่แหละครับ ต้นหม่อน ส่วนมากแล้วปลูกเพื่อหลักๆก็เพื่อ เลี้ยงไหม ใบหม่อนมีสอง ประเภทกับ จำแนกถ้าไอโดยเบื้องใบครับ จะมีใบกลม แล้วก็ใบแฉก ครับ ใบหม่อนสรรพคุณ มีสรรพคุณ ดีหลายอย่างครับ ใบหม่อนมีรสจืดเย็นใช้ต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาระงับประสาท ใบใช้ทำชาต้านอนุมูลอิสระ จริง ช่วยทำให้เลือดลมไหลเวียนได้สะดวก ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยแก้อาการปวดศีรษะ ผลนำมาต้มกับน้ำหรือเชื่อมกินเป็นยาแก้ธาตุไม่ปกติ ผลหม่อนมีรสเปรี้ยวหวานเย็น ช่วยดับร้อน คลายความร้อน อาการกระหายน้ำ ใบใช้ต้มเป็นยาแก้ไข้หวัดตัวร้อน ใบมีรสขมเป็นยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอด ตับและกระเพาะอาหารเป็นยาแก้ร้อนใน ขับเหงื่อ ใช้ต้มเป็นยาแก้ไอ บำรุงสายตา สำหรับคนที่ ใส่โทรศัพท์หลายๆ ตาฝ้าฟางหรือว่าคนที่อายุเกินสี่สิบไปแล้ว ใส่ใบมะเฮ็ดชาต้ม บำรุงสายตาครับ แก้ตาแดงตามัวตาแฉะ ตาฝ้าฟางนะครับ รักษาโรคเบาหวานช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นต้นครับเป็นต้นถ้าจะกล่าวมา ทั้งหมด ก็มีเยอะครับมีเยอะ สำหรับที่หลักๆแล้ว ชาวบ้านกะเก็บยอด มาต้มใส่ไก่ เฮ็ดให้น้ำนัว กลมรสกลมกล่อมอร่อยกลมกล่อม นี่แหละครับนี่แหละครับเบิ่งบางคน บางคนจะดูไม่เป็นว่า ต้นหม่อนเป็นยังไงผมเคยใช้ลูกน้องไปหาต้นหม่อน หาใบหม่อนมาให้ เขา จะไปเด็ดใบโพมาให้ผม บางคนไม่รู้